อ่ะก่อนนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Call of Duty Mobile แล้วนี่ผมก็จะมา ลองเล่นชุด ไม่ดิ ลองเล่นชุด Nomad Dude นั่นเองนะผมนะ เพราะว่าเมื่อวานผมดัน ต้องไปทำคลิปให้น้องท่านนั้นดูก่อนก็ โอเคนะผมนะ วันนี้ก็จะมาทดสอบกัน แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากทดสอบของเจ้าตัว Nomad ตัวนี้นะ ผมต้องถอดกระเป๋า ผมต้องไม่ใส่กระเป๋า นี่ ข้างหลังก็โอเค ผมอยากทดสอบอะไรหน่อย แล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมกันหน่อยละกัน มี token box เพิ่มขึ้นมา นี่ เดี๋ยวเข้าไป นี่นะผมนะ ก็แน่นอนว่า แค่เติมเนี่ยได้ ถ้าสายเปย์เนี่ยได้ ทั้งหมดแน่นอนนะ มีโอกาสได้รับเป็นซามูไร ดาบซามูไรด้วยนะผมนะ มีกรอบรูปแล้วก็มีชุด recon อวตารแล้วก็มีปืน มีกระเป๋า มี skin รถ มี skin ระเบิด มี skin AK แค่เติมตามอันนี้นะผมนะ ก็เติมหนึ่งรอบก็จะได้ point ไปตามนั้น พอเก็บ point ครบ 200 point ก็จะได้รับทั้งหมดนี้เลย สายเปย์ไม่ควรพลาดนะ โอเค มา สิ่งที่ผมอยากทดสอบก็จะอยู่ใน battle เดี๋ยว แป๊บ ผมเปลี่ยนตัวละครผิดนี่ เอานี่ แล้วก็นี่ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ ถอดออก ไป อยากทดสอบอะไรหน่อย ก็สิ่งที่ผมอยากทดสอบก็คือ เจ้าตัว Nomad ตัวนี้นะครับผม มัน สามารถพรางตัวในทุ่งหญ้าเขียวขจีได้หรือเปล่า ท่านผู้ชมอาจจะแบบ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้หรอก ผมก็อยากลองดูไงว่าแบบ ถ้าเอาไปปลอม ถ้าเอาไปแฝงกาย แฝงตัวอยู่ในนั้นมันจะมีรูปแบบเป็นไง ตอนนี้ผมก็เล่นเป็น Nomad อยู่ ขออนุญาตเล่นแบบ PVP ละกัน FPP หรือ TPP โอเคไป ผมก็จะลงในพื้นที่เขียวขจีนักกันนะครับผม มา งั้นผมจะลงฟาร์มแล้วกัน ฟาร์ม เป็นที่บอกเลยว่าผมลงบ่อยมาก แทบทุกเกมก็จะลงฟาร์มตลอดเพราะว่าของมันเยอะนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าไปไม่ถึงฟาร์มก็จะลง ถ้าเกิดว่าผ่าน Nuketown ผมก็จะลง Nuketown ถ้าผ่านฟาร์มผมก็ลงฟาร์ม โอเคก็มาพร้อมกับ wingsuit อันเดิมเช่นเคย ให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งรอบ ประมาณนี้นะครับผม ตรงข้างๆตรงกรอบของไอเนี่ยไอวินสุดอะมันเหมือนเป็นลาวาเหมือนเป็นแมกมาเท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ก็มองจากผิวเผินตัวละครของเราก็ตัวเขียวๆแบบนี้ นะครับผมอยากรู้เหมือนกันมันจะพังตัวได้เปล่าถ้าพังได้นี่คือแบบ อย่างโกงอะ จังหวะนี้ก็หาปืนได้ M4 มา และในซอกนี้ไม่มี ขอเปิดเสียงหน่อยละกัน และมี AK ไม่มี MSMC ให้ผมเล่นเลย คือบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า MSMC เนี่ยเป็นปืนที่ บอกเลยว่าผมติดมากคือแบบ ไม่มีเกมไหนที่ผม ไม่มี MSMC อ่ะถ้าไม่มีนี่คือแบบ รู้สึกว้าเหว่มาก ก็เวอร์ไป คือปืนมันดีไง แต่ผมเดาว่ามันไม่น่าจะพรางตัวได้หรอกผมว่านะ สภาพอย่างมันน่ะ โอเคตอนนี้ก็ออกตามหา MSMC ก่อนเลย ไม่เจอเลย เจอเป้ วันนี้มีไหมไม่มี โอ้โหคือไม่เจอจริงๆนะเนี่ย อะดรีนาลีนเก็บมา เผลอๆหาทั้งเมืองก็ไม่เจอนะ เจอ LMG เก็บมา มันล้อมผมทุกทางเลย หัวแตก แต่ตรงนั้นหนึ่งตัวแตกไปอีกหนึ่ง โอเคพวกนายมี MSMC กันไหมเอ่ยมีพอดี ดีจัด แต่ไม่มีกระสุนขาว ก็มีอยู่ประมาณ100นัดแต่ว่า100นัดสำหรับ MSMC นี่ไม่พอนะครับ MSMC นี่มันใช้กระสุนเยอะมากบอกเลย เดี๋ยวจะว่าไปเมื่อกี้เจอ LMG ใช่ไหม งั้นเปลี่ยนจาก M4 เป็น LMG แล้วกัน ช่วงนี้ก็ติด LMG เหมือนกันนะ คือบอกเลยว่าคอมโบปืนที่ผมจะเล่นเนี่ย ก็จะเล่น LMG คู่กับ MSMC ก็เป็นปืนยิงกลาง1แล้วก็ยิงใกล้1คือถึงยิงกลางถ้าเรามีสโคปไกลก็ เราก็ยิงไกลได้อะ โอเค อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอุ้ยเดี๋ยว แม่ เมื่อกี้เน็ตหลุดไปชั่วขณะนะครับผม ใช้อะดรีนาลีนไปหนึ่งรอบ ไม่รู้นะเมื่อกี้เน็ตสะดุดไปนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย โอเค ถ้าวันนี้มีเน็ตสะดุดนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับผม แม่ MSMC นี่ช่วยได้เยอะจริงๆมีกระสุนขาวแล้วก็มี MSMC แต่ว่า อย่างที่บอกไปว่าผมจะเล่นคอมโบ MSMC กับ LMG นะครับผม เล่นคู่กันบอกเลยว่าเทพมาก ตอนนี้ต้องหากระสุนขาวให้ได้เยอะๆ เข้าไป ได้กระสุนเขียวก็เก็บมา แต่ที่เล็งหลักๆผมหากระสุนขาวอยู่ โอเค แม่ เดี๋ยว อ้าวไม่ใช่กระสุนขาวนึกว่ากระสุนขาว กระสุนฟ้านี่เอง แล้วบ้านนี้มีกระสุนขาวไหมอู้มีเวท3เยี่ยม แล้วก็กระสุนขาว1กอง กระสุนเขียวอีก1โอเคเราอยู่ในวงอยู่แล้วถ้าจำได้จาก part ที่แล้ว เกือบตายนะ เกือบโดนวงบีบตาย ไม่ทันดูวงไงฟาร์มของกันสบาย กับรุ่นน้องของเรา ก็เมื่อตะกี้นี้ก็เล่นกับน้อง ถ้าท่านผู้ชมจำจากคลิปเมื่อวานจะมีคนน้องคนนึงมาคอมเมนต์บอกว่า แม่ บวกบอสด้วย เอ้า เราช่วยยิงจากไกลๆแล้วกัน โหมาเป็นตี้เลยเนี่ย นี่ผมกดมาโซโล่นะเนี่ยทำไมมันมากัน อ่ะเราช่วยเขายิงกันหน่อยละกัน ตายกันหมดยังเนี่ยโอ้โห โอ้โห5 คนตายเรียบ ผมว่าแปลกนะเนี่ย คลิปที่เรามากับน้องคนนั้นแค่2 คนชนะมัน รอบนี้มากัน5 คนตายเรียบเลย อะไรนี้ โอ้โห เป็นปรากฏการณ์ที่ประหลาดมากๆได้ยินเสียงละ อย่าเพิ่งมันน้อง นั่นไงมัน ไม่ผมไม่ได้มาหาเรื่องพี่ผมแค่มาฟาร์มของ ตามผมมาแล้วเนี่ย อุ้ยมันมาแล้วอุ้ย อุ้ยตกใจ ยิงซ้ำไป1 รอบแล้วคนนี้ อ้าวเน็ตละ เน็ตหลุดละ อุ้ยจังหวะนี้ เมื่อกี้เน็ตหลุดอะ ก็บอกแล้วนะผมนะว่าวันนี้เน็ตอาจจะมีสะดุดนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วย โอเค และเสียง6 คิว เปเต็มแป๊บหนึ่ง เอาระเบิดออกเพราะระเบิดผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ ส่วนใหญ่ผมก็เล่นยิงอย่างเดียว อะดรีนาลีนเยี่ยม ไป รีบเข้ากลางวง วงเกมนี้ยิ่งบีบเร็วด้วย แล้วก็ผมได้ยินมาว่า ซีซั่นหน้าเนี่ย ซีซั่นหน้าของ Call of Duty Mobile กำลังจะเข้ามาในอีกไม่กี่เดือนนะครับผม ซึ่งผมก็เตรียมเสียตังค์ซื้อ Battle Pass แล้วนะครับ ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าธีมหน้ามันเป็นอะไร ว่ามันมีคนไปเล่นเซิร์ฟ test มานะครับผม ซึ่งผมก็โหลดเซิร์ฟ test มาแล้วแต่ว่าเล่นไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าทำไม น่าจะ คนเต็มแล้วเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะครับผม อุ้ย แม่ MSMC นี่ยิงมันได้ใจจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เลือดลดละ ใช้ยาเล็กฟาร์มไปก่อน ฟาร์มนี่คนเยอะมากเลยนะครับผม ใครที่อยากได้คิวเยอะๆนี่ก็แนะนำเลยนะให้ มาฟาร์ม ก็ถ้าอยากได้คิวเยอะๆก็คิวนะครับผม อย่าโดนคิวนะ โอเค ฟังเสียงปืนก่อน เสียงปืนหาย ตรงนั้น จะจุกเหรอ แตกไปอีกหนึ่ง อย่างห้าวอ่ะ โอ้ยคัน ขอคัน คันขาตอนนี้โดนยุงกัดแน่เลย โอเค แล้วก็ข้างบนนั้นน่าจะมีอีก อุ้ย เอาไป Defender นี่มีประโยชน์มากจริงๆ นี่นะผม skin วิกตอเรียนอย่างเท่ เลือดลดอีกแล้ว พยายามให้เลือดไม่ลดนะ เวลาเล่นนี่ พยายามไม่ให้เลือดเราลดเด็ดขาด เลือดลดเมื่อไหร่ก็เติมยาเลยนะครับ ข้างล่างน่าจะมีอีก เลือดลดอีกแล้ว ต้องคอยสังเกตด้วยนะคะผมนะว่าใครเป็นบอท ว่าอะไรเป็นบอทอะไรเป็นคนจริง ถ้าคนจริงนี่ จะยิงเราเจ็บ แต่ถ้าเป็นบอทนี่คือ จะแบบ ยิงไม่โดนบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะให้เราฆ่าได้ง่ายๆ ทางนั้นทางนั้น เพียบเลย เตรียมปืนไกลมา11 คิว 11 คิวนี่ก็ได้จากเมือง ฟาร์ม นะครับผม หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ ถ้าเหลืออยู่ผมก็ ไม่รู้จะไงละ เพราะนี่ก็ เห็นค่าผู้คนมาเยอะ อุ้ย เน็ตหลุดอีกละ ขออภัยด้วยนะที่วันนี้เน็ตก็แบบสะดุดสะดุด เหมือนได้ยินเสียง เนี่ยผมอยากรู้ว่ามันพรางตัวได้ป่ะอยากรู้ อาจจะได้นะถ้าเกิดว่าแบบทุ่งหญ้ามันหนามากอะ ก็ไม่แน่ใจโอเค จังหวะนี้ เข้าวงก่อน เหลือ27คน และบนนั้น มีเสียง แม่เสียงดังจริงๆ วันนี้ยังฆ่าไม่อิ่มเลยไม่ฆ่าอีกสิ เอาไปกิน แม่ Defender นี่บอกเลยว่ามีประโยชน์มากนะ ก็ถ้าเล่นแรง ผมแนะนำให้ใช้อยู่2 skill ถ้าแบบโซโล่อะ ก็มี Defender กับ Mechanic อันนี้เป็น2 skill ที่ผมแนะนำให้ใช้นะครับผมถ้าจะ เล่น แบบโซโล่ และตรงนั้น เลือดไม่เต็มหรือไงเนี่ยหรือว่าบอท ก็ไม่รู้นะผมนะบางครั้งแบบบางถ้าแบบมันยิงตายง่ายเกินไปก็อาจจะเป็นบอท ต้อง และทางนั้น เบอร์บวกใกล้ๆมา ติดแฟลชไป โอเคเข้าวงละ ก็มาเดี๋ยวมาเทส เดี๋ยวมาทดสอบไม่ดิมาพูดถึงเรื่องซีซั่นหน้ากันใหม่จะเข้ามาในไม่ช้าแล้วนะ ท่านผู้ชมก็เตรียมตัวเตรียมใจได้เลย แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้นะว่าธีมของซีซั่นหน้ามันเป็นธีมอะไรอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเค อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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 ผมมาดีพี่ผมมาดี16 คิว17 คิวหูอย่างโหด วันนี้พี่โหด วันนี้แบบ หิวคิวมาก วันนี้ก็มี LMG โอเค กินยา เหลือ7คนเอง เอาเหลือและตรงนั้น1ตัว ลงไปทักทายเขาหน่อย18 คิว แม่ วันนี้จะได้20 คิวไหมเนี่ย โอ้ผมเล่นจนมือผมชาแล้วเนี่ยตอนนี้ MSMC แล้วอีก2คนเขาไปอยู่ไหนกัน น่าจะยังไม่เข้ามาในวง งั้นผมจะดักรออยู่ตรงนี้แล้วกัน มือผมชาแล้วเนี่ยตอนนี้ท่านผู้ชม อ้าว สวยเลย จังหวะนี้ต้อง 1-1 มีเสียง อุ้ย
And his name is John
วู้ ที่หนึ่ง winner ฉันคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยความ เป็นกลางทางศีลธรรมจนกว่าเราจะใช้งานมันได้ มันจะดีหรือมันจะเลวร้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้มันอย่างไรวิลเลียมกิฟสัน ให้เสียงภาษาไทยโดยทุย ไม่ใช่ละโอเค ก็บอกเลยนะว่าผมเป็นโปรสะเพราะผมเป็นโปรอ่ะผมเป็นโปร Battle Royale ของเกมเนี้ย นอกจากจะเจอคนที่โปรกว่า 15 คิว เอ้ย 19 กับชุด Nomad Root ก็เลยไม่ได้ทดสอบเลยนะว่ามันพรางตัวได้หรือเปล่า แต่ว่า ผมไม่คิดว่ามันจะพรางตัวได้นะ เพราะดูจากสภาพมันแล้วอะมันดูดิ มันมีแบบทั้งกระเป๋าอย่างงู้นทั้งกระเป๋าอย่างนี้ติดเหล็กติดนู่นติดนี่มันแบบมันไม่เนียนอะท่านผู้ชม แต่ว่าก็มาเล่นคู่กับ ผมก็มาเล่นคู่กับ LMG ปืนคู่ของตัวนี้นะครับผม แม่แรงเพิ่มอีกละ เพิ่มทีเพิ่มเป็นหมื่น ก็เอาเป็นว่าผมขอตัด part แต่เพียงเท่านี้ผมนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะ คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนว่า คลิปหน้าจะเป็นไงอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม